Jaså?
Mm. När hon började bära in, då låg den.
โอ้ยน้ำจิ้มจะหมดแล้วเนี่ยอ้าน้ำจิ้มถ้วยหนึ่ง อืม อืมอืมอืม อืม
Jag har ju ett barnbarn som heter Leo.
อืมเลโออือฮึ
Leo. Mm.
Jättefin namn också.
Det är nästan samma.
Nästan samma jag.
<laughs> Ja, nästan samma.
กุ้งเผาจานใหญ่ๆค่ะ
Vad är det för något special?
Det är hemmalagad bebismat.
มื้อนี้มี
God.
Hon kokar potatis och grejer.
คนมายาม จ้ะพี่น้อง
Jag kör om det i mixen.
มีเพื่
Mm.
Mm.
อนของแฟนกับแม่
Det där är bra.
เพื่อน นะคะ
Jag tror det där man köper i burkarna, det är en grej.
Ska du hämta?
มาเบิ่ง หลานเพิ่นกำลังสิป้อนข้าวกันจ้ะมันก็เลยแบบว่า ยากแหน่จักหน่อย
Det är de här kanske.
Varsågod här.
อืม โอ้ย tack så mycket. I forget it already. อือฮึ
Klart?
I have seen it. อื ม
Jag är duktig på att äta.
Vad är det? Ja.
Man får gröt med köttpastej, tycker populärt.
Mhm. Vad är det för gröt han får?
อืม
Det är någon special. Ja.
Nej. Det är väl en viss, vad är det, är det ett år? Det passar som tusen för saltet.
อืม
Jaha.
Njurarna är inte utvecklade. Ska aldrig tillsätta någon salt i mat. Jag grillar med.
You can eat
Kan ni spara dem där? Va?
inside freezer.
Ja, ni fryser ner dem igen.
อืม แซ่บๆค่ะแซ่บๆ Luktar mat.
Var och stal från grillen igår.
Jaså?
Mm. När hon började bära in, då låg det
อืม
en fettbit.
Den var inte gul. Beige-gul.
Mm.
Stor.
Inte ens en sekund.
Det blir solbränd på.
ใหญ่มาก
Ja, det är farligt.
ตัวใหญ่มากนะคะ
Kolla
Kan ha handen sådär.
มาอยู่สวีเดนได้3 ปีพี่น้องหัวแต่สิได้กินนี่แหละกุ้งสด กุ้งเผาค่ะวันนี้กุ้งสด
Hur går det?
โอ้ยแมงวันแขกบ่ได้รับเชิญ กุ้งสดจ้า
Simsnägg.
เป็นเพิ่น import มาจะใส่กับบ่รู้ดอกพี่น้องเพิ่นนำเข้ามาจะใส่กับบ่รู้เนาะ
Jaså? Jaha, var sitter du någonstans?
เราก็ซื้ออย่างเดียวเลยเราไม่ได้ถามนะคะ
Va?
เหมือนกุ้งขาวบ้านเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตัวใหญ่ๆใหญ่มากอันนี้ใหญ่แห้งพี่น้องเด้อโอ้ยน้ำจิ้มจะหมดแล้วเนี่ยอ้าน้ำจิ้มถ้วยหนึ่งขอสามคำหวานมาก ขอสามคำอร่อยมาก พอมีลมก็เลยไม่มียุงค่ะก็เลยพ่อได้นั่งข้างนอกได้แบบใกล้ๆต้นไม้แบบนี้ได้นะคะ ปกติแล้วยุงจะเยอะมากนั่งไก่บ่ได้เลยพี่น้องผมกับพ่อผมพี่น้องไม่ค่อยชอบซีฟู้ด
Nej du.
น้ำไปกินบุฟเฟ่ต์เนาะ <coughs> ก็จะมีบางคน <laughs> เพื่อนบางคนที่แบบว่าไม่ชอบแกะกุ้ง แล้วก็เพื่อน แล้วก็ฉันนี่แหละค่ะเป็นแบบว่าเป็นเวทเป็นกรรมเนาะมาแกะกุ้งเด้อะไรแกะซูมูซูหยังแต่ก็ไม่กลัวนะคะมาเลยค่ะเซียนนะคะเซียนแกะกุ้งเซียนมากโอ้น้ำจิ้มเขาก็ได้มักได้หยังคือหยังหน่อยเย็นจักหน่อยเย็นนิดหน่อยค่ะ มันไม่ยุง หมดไปโลได้นะคะวันนี้
Har du ingen rolig leksak eller?
นี่ครับ
Shit, så fin.
น้ำจิ้มถ้วยที่สองแล้ว ลูกไส้กับน้องเหรียญ <laughs> นอนเล่นเฝ้าแม่กินกุ้ง ลมพี่น้องลมพัด มันติดจ้ะมันติดจุ้งอ่ะ เอ้า ทิชชู่มาแต่ไหนนะ ตึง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  ยกสุดท้ายแล้วค่ะยกสุดท้ายแล้วเหลือมอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
Kliar.
น้ำจิ้มก็หมดสองแล้วเนี่ย แม่มานอกทั้งกินทั้งร้องเพลง
Du får inte äta gräs.
ข้างกุ้ง
Oj, så duktig liten gräsklippare. Jo. <laughs> Looking. Like you're pulling up the grass.
ให้อย่างน้องลูกข่อย